หลังสงกรานต์นี้นั้นชาวราศีกุมทุกท่าน ก็เข้ามารับฟังกันก่อนว่าดวงชะตาของท่านนั้นเป็นอย่างไร ในช่วงของหลังสงกรานต์ชาวราศีกุมนั้น จะหยิบจับทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเนื่องด้วยดวงชะตาของท่านนั้นมีการเปลี่ยนแปลง ไปในทางทิศที่ดีท่านเคยยากจนเคยลำบากข้านแค้นในช่วงก่อนนั้นแต่มาในช่วงของเดือนเมษายนอันนี้จะถือว่าดวงของท่านเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ในเรื่องของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะมีความสำเร็จอย่างสูงไม่ว่าท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเงินทองนั้นจะมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้นถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงานหรือว่าไม่ว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้นถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นเปลี่ยนจากร้ายกลับกลายมาเป็นดีในช่วงนี้จะตัวของท่านนั้นจะทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันจะมีคนภายนอกนั้นเข้ามาขอหยิบขอยืม ถือว่าตัวของเรานั้นในช่วงนี้มีเงินมีทองก็จะมีคนภายนอกนั้นเข้ามาขอความช่วยเหลือกับตัวของท่านได้แต่ชาวราศีกุมท่านก็จะไม่เคยบ่ายเบี่ยงหรือว่าไม่เคยเบี่ยงเบนบ่ายเบนอะไรกับใครใครมาขอร้องถ้าหากว่าท่านช่วยได้ท่านก็จะช่วยท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมนั้นท่านเป็นคนใจดีพูดถึงอุปนิสัยใจคอท่านนั้นท่านเป็นคนใจบุญสุนทานชอบช่วยเหลือสังคมโดยมาโดยมาตลอดในช่วงต่อไปนี้ท่านก็เป็นคนที่โอบอ้อมอารีในเรื่องของการทำงานท่านก็ทำด้วยใจจริงๆของท่านไม่ว่าจะเป็นงานส่วนรวมหรือจะเป็นงานส่วนตัวก็แล้วแต่ถ้าหากว่าท่านจะทำอะไรท่านก็ตั้งอกตั้งใจทำในช่วงนี้ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนเมษายนนี้นับว่าดวงชะตาของท่านมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องด้วยในช่วงของเดือนเมษายนนี้จะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีกรกฎในช่วงของเดือนเมษายนนับตั้งแต่ในช่วงของวันที่หนึ่งเป็นต้นไปดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศี กุมนั้นก็จะมีโอกาสดี จะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น เงินทุกบาททุกสตางค์นั้นที่ท่านทำท่านก็จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านโดยตลอดในช่วงนี้ถือว่าการเงินการทองท่านจะไม่เดือดร้อนท่านอยากได้อะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่ชาวราศีกุมในช่วงของเดือนเมษายนตอนกลางๆเดือนนี้ท่านจะต้องออกนอกพื้นที่บ่อยครั้งเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานงานบางสิ่งบางอันนั้นนะบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านก็ต้องรับผิดชอบด้วยตัวของท่านเองเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำงานท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าท่านมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านชาวราศีกุมในช่วงของเดือนเมษายนต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบเอ็ดจะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีมีนอันนี้จะทำให้ดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมนั้นมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานอีกเช่นเดียวกันชาวราศีกุมนั้นให้ท่านระวังในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้อาจจะมีงานที่เรียกว่าทำยากๆเข้ามาหาท่านหรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะมีคนที่อยู่รอบข้างเราคอยอิจฉาคอยริษยาในตัวของเราไม่อยากให้เราได้ดีเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของวันที่สิบสามของเดือนกุมภาไปจนถึงวันที่สิบสี่ของเดือนมีนาคมนี้นั่นท่านใดที่เกิดอยู่ในระหว่างนี้เรามาดูดวงกันได้หรือว่าเรามาฟังกันได้ในช่วงนี้แต่ถ้าหากท่านยังไม่รู้หรือว่ารู้พอคร่าวๆว่าท่านเกิดอยู่ในราศีกุมท่านก็สามารถเข้ามารับฟังดวงของท่านได้ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีการเงินก็ดีมีตามมาต่อไปในเรื่องของโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านอีกเรื่อยๆท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนไม่ว่าจะเป็นเงินอะไรก็แล้วแต่ท่านอาจจะได้ในช่วงของเดือนเมษายนนี้เงินที่ท่านได้นั้นจะเป็นเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงหรือการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะไม่ตกอับไม่อาภัพอะไรทั้งนั้นแต่ให้ท่านระวังในเรื่องของการทำมาหากินบางครั้งบางคราวอาจจะมีการสะดุดมีการผิดพลาดได้เกี่ยวกับในเรื่องของทำงานเกี่ยวกับในเครื่องอ่าเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์อันนี้ท่านระวังไว้อาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวของท่านได้ในช่วงของเดือนเมษายนในช่วงต่อไปดวงของท่านจะดีขึ้นเรื่อยๆจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเกิดขึ้นต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบ สี่ ของเดือนเม เมษายนนี้ ชาวราศีกุมนั้นจะทำอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าดีที่มีดาวพระอาทิตย์นั้นเข้าสู่ในราศีเมษในช่วงของวันที่สิบสี่ในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรหยิบจับอะไรจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้นในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีการเงินก็ดีมีตามมาเพราะฉะนั้นในเรื่องของดวงชะตาก็ขอให้ทุกท่านนั้นใช้วิจารณญาณในการรับฟังบางคนก็ดวงดีมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนบางคนก็ดวงไม่ค่อยดีจะทำให้ตัวของท่านนั้นเดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอีกก็มีบางคนชักหน้าไม่ถึงหลังทำอะไรก็ติดติดขัดขัดอยู่เสมอการงาน หรือว่าการเงินในช่วงนี้จะมีไม่พร้อม แต่พอมาถึงในช่วงของปลายเดือนหรือว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นั้นดวงของท่านจะ กลับมาฟื้นคืนดีเนื่องด้วยในช่วงของเดือน พฤษภาคมนี้นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่หนึ่ง จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีเมษอันนี้จะทำให้ชาวราศี กุมนั้นในช่วงของเดือน เมษานี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของดวงดาวหรือว่าดวงชะตาท่านก็จะได้รับรู้กันว่าเป็นอย่างไรหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้นในเรื่องของการงานในช่วงของเดือนพฤษภาก็ถือว่าจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านและ งานเก่าๆก็จะมีการ พัฒนาให้เล็ดเสร็จไว ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นท่านทำแล้วก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังงานที่ท่านทำไม่ทันหรือว่าร้นมือก็จะมีลูกน้องจะมีคนบริวารรอบข้างเข้ามาช่วยเหลือท่านในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการท่านก็จะมีบริวารมีลูกน้องอีกมากมายและจะมีเจ้านายให้การสนับสนุนท่านอีกในช่วงนี้ชาวราศีกุมในช่วงของเดือนพฤษภาคมจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีๆนั้น วิ่งเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินก็ดีการงานก็ดีมีตามมาในช่วงนี้ถือว่าความรักถ้าหากว่าท่านใดที่แต่งกันแล้วหรือว่าอยู่กินด้วยกันก็จะมีความสุขบางท่านนั้นอาจจะมีบุตรเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราแล้วจงใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามไว้สำหรับท่านที่เข้ามารับฟังกันใหม่ๆก็ขอแรงใจทุกท่านด้วยก็แล้วกันช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรามีคลิปใหม่อีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังรับชมกันอีกต่อไปก็ขอสวัสดีกับทุกๆคนที่เข้ามารับฟังในวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีท่านจะคิดอะไรให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาเงินทองก็ให้ไหลมาเทมาในเรื่องของการงานก็ให้ท่านมีงานทำที่ดีๆเป็นงานที่ยั่งยืนและถาวรทำแล้วก็ให้ขอให้มีคนนั้นติดอกติดใจไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างหรืองานอะไรก็แล้วแต่ขอให้ท่านนั้นจงประสบกับสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี